มื้อนี้ก็ฝนตกอีกแล้วนะครับ ก็คือ มันก็ยังบ่ทันเบิดฝนอีหลีเนาะ มันก็ยังมีฝนแหน่อยู่นะครับ แต่ว่าก็คือในความรู้สึกส่วนตัวของผมว่ามันก็ค่อนข้างแปลกอยู่ เพราะว่าบ่ได้ตกหลายมื้อแล้วก็ มันก็ช่วงคล้ายๆว่าอากาศยามมื้อเช้ามันอยากเป็นเย็นๆแล้วนะครับ ในความรู้สึกผมที่ก็เคยสัมผัสเกี่ยวกับฝนลักษณะนี้มาเนาะครับ ก็คือว่า ผมว่ามันน่าจะเป็นฝนที่แบบว่าทำให้อากาศเย็นลงฉับพลันจั่งซี้แหม แล้วก็มันสิเริ่มหนาวจั่งซี้นะ ในความรู้สึกผมนะ ผมคิดว่าหลังจากมื้อนี้แล้ว มื้อแลงหรือมื้ออื่นนี่ก็จะเริ่มเย็นนะผมว่า แต่ว่าก็ด้วยเวลาของระยะเดือนก็คงสิบ่เย็นเจี๊ยบดอก แต่ว่าแนวโน้มของฝนลักษณะนี้ก็ความคิดผม ผมว่ามันน่าสิเป็นฝนพาหนาวมาให้อากาศเย็นลงนะครับ ก็นี่ก็เป็นแนวคิดเนาะครับเนาะ แนวคิดแนวความสังเกตที่ผมว่าสังเกตจากการที่หลักเปลี่ยนฤดูทุกๆปีมันสิเป็นแบบนี้ล่ะ